อร่อยที่สุด
โฟกัสเฮ้ย เพื่อนๆของกิน
โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยกัสใครมีของกินนี่ไม่แบ่งพี่ๆเลยเนี่ย
ใช่
โฟกัสไม่ให้โฟกัสอุตส่าห์เดินไปซื้อที่เซเว่นมานะโฟกัส้หิว
พิม โอ ยแบ่งหน่อยสิพิมกำลังหิวเลยเนี่ย
ใช่
ไม่ถ้าพี่ฟิล์มอยากกินพี่ฟิล์มก็เดินไปเซเว่นสิ
โอ้มันไก่
โฟกัสก็เดินไปตั้งไกลอ่ะ
ไม่เป็นไรก็
แบ่งๆกันหน่อยไม่ได้ได้ไงอ่ะโอ้โหพวก
น่ากินไม่ได้กิน
โอ้โห
พี่ก็หิวเนี่ย
เหลือตั้งหลายอันเนี่ย
ใช่
ขอกินสักชิ้นหนึ่งสักชิ้น
โฟกัสจะกินคนเดียว
โอ้กัดขี้หัวไม่แบ่งเลยชิ้นเดียวชิ้นเดียว
ไม่
ไม่ได้ขอ
เอ้ยจับเลยจับเลยจับเลยอู้หู
โอ้
โอ้ย
โห
นี่เล่นเลยเล่นเลยโห เหนื่อยแล้วอะชี่ เฮ้ยว่าแต่เราเริ่มหิวแล้วอะ งั้นไปหาอะไรกินที่เซเว่นดีกว่า
อยู่เฉยๆแท้ๆนะเนี่ย เล็บมาจิกเฉย
ถึงบ้านแล้ว เฮ้ย ไม่ได้สิถ้าเราเข้าไปในบ้านนี้นะพี่ๆ3คนนะต้องแย่งเกี๊ยวเรากินแน่ๆเลยอะ ทำยังไงดีอะ เฮ้ย คิดออกแล้วงั้นไปนั่งกินตรงโต๊ะนี้แล้วกัน ฮ่าย ค่อยยังชั่วแค่เนี้ยก็ไม่มีใครมาแย่งเกี๊ยวเรากินแล้วกินเกี๊ยวดีกว่า เอ้า เกี๊ยวหายไปไหนอะเมื่อกี้ยังถือมาอยู่เลย เกี๊ยวเกี๊ยว เอ้าใครแย่งเกี๊ยวเราไปอะ อ๋อเกี๊ยวอยู่นี่ตกใจหมดเลยหรือว่าใครแย่งเกี๊ยวเราไปเฮ้ยงั้นกินดีกว่าหิวแล้ว กินเกี๊ยวดีกว่า ออกมาเลยโอ้เกี๊ยวน่ากินจังเลยอ่ะนี่กินเลยดีกว่าชิ้นนี้เลย หืมอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยที่สุด
เออ
เอ้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
นี่มานี่มานี่มานี่ เอ้ยโอ้โหนิ่งเลย
โอ้ย
แมวไม่มีเยื่อใยให้เลยอะ
มันถึงแมว
ใช่แมว
ใช่ไหมน้องใช่ไหมน้องใช่ไหมน้องใช่ไหมอ๋อหันไปแล้ว เฮ้ย แมว เฮ้ยเพื่อนๆเราหิวแล้วอะมีใครหิวบ้างไหม
หิวดิฟิล์ม
เราก็หิวเนี่ย
อืม
หิวเหรอเราเหมือนกันเราก็หิวเนี่ยเราว่านะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เออดีดีดีไป
เราว่าหาอะไรกินดีกว่าตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเนี่ย
ไป ไปดูตู้เย็นดีกว่า
ไปดูมา
เดี๋ยวนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย
โอ้โหมีแต่น้ำอ่ะ
อิ่มไหมเนี่ย
น่าจะไม่อิ่มนะ
อะไรอ่ะ
เราว่าเราได้กินอะไรหอมๆอ่ะ
กินอะไร
ไม่รู้ว่าจากตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยนั่นโฟกัสนี่โฟกัสทำอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยเราลองไปหาโฟกัสไหม
ใช่
ไป
อร่อยอ่ะ
โฟกัสเฮ้ย เพื่อนของกิน
โห
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยกัสแกมีของกินนี่ไม่แบ่งพี่ๆเลยเนี่ย
ใช่
โฟกัสไม่ให้โฟกัสอุตส่าห์เดินไปซื้อที่เซเว่นมานะโฟกัส้หิว
พิม โอ ยแบ่งหน่อยสิพิมกำลังหิวเลยเนี่ย
ใช่
ไม่ถ้าพี่ฟิล์มอยากกินพี่ฟิล์มก็เดินไปเซเว่นสิ
โอ้มันไก่
ของโฟกัสก็เดินไปตั้งไกลอ่ะ
ไม่เป็นไรก็
แบ่งๆกันหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะโอ้โหพวก
น่ากินไม่ได้กิน
โอ้โห
พี่ก็หิวเนี่ย
เหลือหลายอันเนี่ย
ใช่
ขอกินสักชิ้นหนึ่งสักชิ้น
โฟกัสจะกินคนเดียว
โอ้กัดขี้หัวไม่แบ่งเลยชิ้นเดียวชิ้นเดียว
ไม่
ไม่ได้ขอชิ้นเดียวเดี๋ยวเอาไปแบ่งกัน3 คน
ไม่
ฮะเอาเลย
โฟกัสไม่แบ่งหรอก
ขอแค่3 ชิ้นเนี่ยแบ่งให้พวกพี่หน่อย
ไม่
กินยั่วซะด้วย
กินเยอะซะด้วย
เออ โอ้
ถ้าพี่ฟิล์มอยากกินน่ะพี่ฟิล์มก็ไปซื้อเองสิ
โหโฟกัสทำไมขี้หวงจังอ่ะใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เอาก็โฟกัสซื้อมากะว่าจะกินคนเดียวโฟกัสหิวมากเลยอ่ะ
อะไรเนอะ
พี่ก็หิวเนี่ย
ใช่
ไม่ให้หรอก
หิวแบ่งนิดแบ่งหน่อย
ถ้าอยากกินพี่ก็เดินไปซื้อเองสิ
โอ้โฟกัสโจ๊กขี้หวงอ่ะไม่ขอกินละพวกเราไปกันดีกว่า โฟกัสขี้หวงยังเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเราว่านะพวกเราอ่ะสั่งอะไรมายั่วน้องโฟกัสไหมเนี่ยโฟกัสแบ่งเรานะไม่ให้เรากินเนี่ยแล้วเราอะซื้อของกินที่แบบน่ากินน่ากินมาแล้วก็ยั่วน้องโฟกัสเลย
ดีดีความคิดดี
ความคิดดีความคิดดี
งั้นเอาอะไรดีอะ
นี่หมูกระทะหมูกระทะ
เออความคิดดีเนี่ยจะได้ยั่วโฟกัสได้ด้วยเนี่ยกลิ่นหอมนี่
ใช่ โอ้ย
โอเคงั้นเราโทรสั่งกันนะ หมูกระทะร้านไหนกินเนี่ยเอาร้านใกล้บ้านเราแล้วกัน เดี๋ยวโทรสั่งก่อนแล้วกัน ฮัลโหลครับพิซซ่าอ๋อผิดเบอร์ผิดเบอร์ผิดเบอร์
ฮะ อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาถูกเบอร์แล้วถูกเบอร์แล้วฮัลโหลอ๋อหมูกระทะครับอ๋อโอเคครับจะขอสั่งหมูชุดหนึ่งครับผมเอา2 ชุดดีกว่าเอ้ย3 คน 3
สามเลย
อ๋อละคนละชุดคนละชุดโอ้โห
ชุดดีกว่า ครับผมขอหมูกระทะ3 ชุดครับผมโอเคครับเอาอะไรอีกไหมเอาอะไรอีกไหม
ไม่เอาแล้วน้ำมีแล้วน้ำมีแล้ว
น้ำมีแล้ว
น้ำมีแล้วเต็มตู้
มีอะไรเพิ่มเติมแบบกุ้งหอยปูปลา
เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
เอาหมูเดียวพอ
งั้นเอาแค่นี้ครับผมโอเคครับบ้านที่เดิมครับผม
อ๋อที่เดิมที่
อ๋อที่
ใช่
เดิม
เดิม
ที่เดิม
รู้กันรู้กันไง
ครับผมโอเคโอเคครับแค่นี้ครับ โอเคสั่งมาแล้วโอเคเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเราก็รอหมูกระทะมาส่งแล้วกันนะเราไปเตรียมจานเตรียมหม้ออะไรเรามานะโอเคนะ
โอเคโอเคไปข้างใน
โอเคโอเค
ก่อนนี้ก็หาอะไรกินรอไปก่อน
โอเคมา
โอเค
เตรียมของ
ใช่เตรียมของ
โดนแน่กันโดนแน่
ฮ่ากินหมดแล้วไปนั่งข้างในดีกว่า
เฮ้ย <coughs> ฮัลโหลครับออกมาส่งแล้วเหรอครับโอเคโอเคโอเค ไปเพื่อนเขามาส่งของแล้ว
ไปไปไป
ไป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  โอเคเพื่อนๆในที่สุด หมูกระทะเราก็มาแล้ว
โอ้ย
นี่ตรงนี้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 มีหมู
นี่
โอ้
ตรงนี้มีหมู
จัดไปจัดไป
มีกุ้งกับหมูนั่นแหละโอเคมีน้ำจิ้มมีไข่ใส่อะไรก่อนดีอะ
ใส่หมูนะกินหมูกระทะแล้วอ่ะโห ฟังเสียง
หืมเสียงนี่แบบหืม
มีมันไหมเนี่ย
ไม่ติดหรอกไม่ติดหรอก
ไม่ติดกระทะ
นะ
ใช่
เฮ้ยนี่พวกเราถ้าเกิดโฟกัสมานะมาขอเรากินอ่ะเราอ่ะไม่ต้องให้โฟกัสนะเราจะไม่ให้โฟกัสกินเพราะโฟกัสห่วงกับเราก่อน
ใช่
ยี่สวย เฮ้ย กลิ่นอะไรหอมๆอ่ะ กลิ่นมาจากตรงนู้น เฮ้ยพี่ฟิล์มกินหมูกระทะเหรอโหกลิ่นทะลุบ้านมาเลยอ่ะ กินหมูกระทะก็ไม่บอกงั้นไปกินด้วยดีกว่า
โอ้โหกระเด็นแรงนะ
พี่ฟิล์มกินอะไรอยู่อ่ะ
กินหมูกระทะไงโฟกัสไม่เห็นไง
โอ้กินหอมมากๆเลยกินหอมทะลุบ้านเลยพี่ฟิล์ม
เอ้าก็ใช่สิธรรมดา
ธรรมดา
พี่ฟิล์ม
ฮะ
โฟกัสขอกินด้วยได้ไหมอ่ะ
แกขอกินได้เหรอ
ได้ใช่ใช่
ไม่ให้
เอ้าทำไมไม่ให้ล่ะพี่ฟิล์ม
ไม่ให้กิน เอ้าก็ตอนฟิล์มขออันนั้นเกี๊ยวกุ้งโฟกัสอะก็ยังไม่ให้ฟิล์มเลย
โหก็ตอนนั้นโฟกัสหิวนี่ของพี่ฟิล์มมันมีเยอะจะตายพี่พวกพี่สามคนนะกินกันไม่หมดหรอก
รู้ได้ไงกินไม่หมดหมดหมด
หมด กินหมดกินหมด
เพราะพี่หิว
เพราะพี่หิวมากๆตอนเนี้ย
โอ้พี่ฟิล์มโฟกัสขอกินหน่อยนะชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เพื่อนๆให้กินไหมเพื่อนๆให้กินไหม
ไม่ไม่
ชิ้นหนึ่ง
ไม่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 
งั้นกินอันนี้แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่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 
นี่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 ไม่ให้กิน
ขอตะเกียบหน่อยพี่ฟิล์ม
อร่อย มา
ช้อนก็ได้ นี่ก็ได้
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
อ๋อโฟกัสอยากกินโฟกัสหิวอ่ะ
หนูก็ไปหาอะไรกินเลย
อืม เพราะก็เดินไปซื้อเกี๊ยวเหมือนเดิมไง
อยากกิน
ใช่
อืม
หิวก็ไป
โอ้โฟกัสกินหมดแล้วโฟกัสขี้เกียจเดินไปซื้อแล้วว่ะ
เดินซื้อเกี๊ยว
เมื่อกี้ก็เดินไปเหมือนกัน นี่เพื่อนๆใครอยากให้โฟกัสกินมั่งใครอยากให้โฟกัสกินนะเอามือลง เห็นไหมไม่มีใครอยากให้โฟกัสกินเลย
โอ้ โฟกัสอยาก
ไปเลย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 ไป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 
ขอกินคำหนึ่
ไม่เอา
ง คำเดียวพี่ฟิล์ม
ไม่ ไปเลย
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แน่นอนแน่นอน
ใครอยากให้หนูกินยกมือขึ้น อ้าว
โอ้โห
ทำไมไม่เห็นมีใครยกมือขึ้นเลยอ่ะ
อร่อย ก็เขาไม่อยากให้โฟกัสกินไง
เอ
โอ้โฟกัสกินมั่ง
อ ใครกินห่วงก่อน
คำเดียวก็ยังดีกุ้งก็ได้ปลาหมึกก็ได้
ไม่อะ
นะพี่ภูนะ
ไม่อะ
อืม
นะพี่ต้า
ไม่ก็โฟกัสห่วงก่อนนี่
อ๋อนะข้อคำเดียวก็ได้นี่แหละเนี่ยคำเดียวคำเดียว
อดกิน ไม่ ไปเลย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 
เนี่ยโฟกัสจะกินกุ้งใช่ไหม
มา
ว้ายพี่ต้าพี่ต้าอะไร
อืม จิ้มให้ด้วยจิ้มให้ด้วย
อ๋อ เฮ้ย
นะ
เฮ้ยเออ อร่อย
อร่อยอืม
โอ้ยพี่ขอกินหน่อย
อืม
โหไม่มีใครให้กินเลยอ่ะ
อืม
พวกพี่ไม่มีใครให้โฟกัสกินเลยอ่ะโหพวกพี่ใจร้าย โหไม่กินก็ได้ เสียดายจังเลยไม่น่าห่วงเกี๊ยวเลย
อืม
พวกพี่ใจร้าย
อืม
ใจร้ายอะไรโฟกัสจะใจร้ายเองไปพวกเรากินกันต่อ
ใช่
อืม
กำลังอร่อยเลย
น้ำจิ้ม
อือหือ
อืม
อืม
โห อดกินหมูกระทะเลยเราไม่น่าห่วงตั้งแต่แรกเลยเล่นเกมต่อก็ได้ งั้นดมกลิ่นไปแล้วกัน เฮ้ย หอม อยากกินน่ะ